สวัสดีครับ สวัสดีครับ คำลายโดนกักบริเวณครับ <laughs> หิวหิว หิวบอ <laughs> น่าสงสารคำลายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเนนนี่จะเอาคำลายไปทำหมัน ก็เลยได้กักบริเวณเบิงปอกคอ <laughs> ปอกคอสวยมากนะคะ สงสารเนาะค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ฮ้อง ตื่นเช้าขึ้นมาคำลายก็ร้อง น่าสงสารมากเลยครับ คุณตาบอกว่าอย่าเว้าอย่าเว้าดูอย่าฮ้องดูมันสิเมื่อย <laughs> เช้ามาเพิ่นอ้อนคุณตาอ้อนเอเล่อยู่เนาะค่ะ <laughs> อ้อนคุณตา อ้อนซุคนผู้ใดย่างผ่านอ้อนซุคนใช้สายตานะคะ อันแบ๊วๆของคำลาย โอ้ยเลียสาดแล้วบัดทีนี้ เรามีภารกิจ อันนี้ก็บอกว่าอย่าฟ้าวเด้ออย่าฟ้าว <laughs> เดี๋ยวเราไปอั่นต้องมีไปหาหมอไปหาหมอแล้วก่อนจั่งค่อยมากิน <laughs> มึงท่านอน ครั้งแรกกับการใส่ปลอกคอนะคะ ทั้งอึทั้งฉี่ <laughs> อึแล้วฉี่แล้วก็ไคแหน่ว่าซั่นว่า <laughs> แม่นบ่ แม่นบ่ครับ ผอมเลย ผอมเลย ไม่ได้กินอาหารหนึ่งวันผอมเลยครับ ผอมเลย อืม นั่นเพิ่นก็จะนอน เอาเบิ่งอาการนะคะ ดูอาการให้กำลังใจคำลายก่อนนะคะ ก่อนจะโดนตัดไข่นะคะแม่แม่จ๋า <laughs> ขนาดยังไม่ตัดยังอ้วนขนาดนี้นะคะเพิ่นไหนเพิ่นมีพัดลม <laughs> อืม หิว หิวแห้งบ่ <laughs> อืม <laughs> คำแรงมาให้กำลังใจ บอกว่าคำแดงบ่มาให้กำลังใจคำลายเลยบ่คำลาย อุ้ยอุ้ย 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 แม่ๆครับ เป็นกำลังใจให้คำลายด้วยนะครับ เออนั่นล่ะแนมไว้แนมไว้ <laughs> เบิ่งไว้เด้อ เดี๋ยวจะบ่มีแล้วได้บัดทีนี้ <laughs> เดี๋ยวจะบ่มีเล่นโยคะเล่นโยคะ <laughs> โอ๊ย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 เกาบ่สะดวกเลยครับ เกาบ่สะดวกเลยครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย <laughs> ฮึฮึเสียงหยังอ่ะ เสียงอิหยังอ่ะ นี่ก็หลวมอยู่เนาะค่ะแม่แม่จ๋าหลวมอยู่นะคะ <laughs> แต่เป็นบางบางตัวนี่เชือกคงหลุดไปแล้วนะคะ แต่คำลายบ่กัดเนาะค่ะ บางตัวนี่กัดจนเสือกหลุดแล้วนี่เสือกขาดแล้วเนาะคะอืมโอ้ยตับแต่งปรับแต่ง แต่งขนหล่อแม่นบ่คำลายนี่ผู้บ่าวหล่อนะคะผู้บ่าวพัทยา <laughs> อ้วนท้วมสมบูรณ์นะคะแม่แม่จ๋าแม่แม่ครับ เป็นกำลังใจให้คำลายด้วยนะครับคำลายจะไปตัดไข่แล้วครับนะอดอาหาร <laughs> เมื่อวานเมื่อวานแนนนี่ว่าจะพาไปนะแนนนี่ก็ว่าอู้ตัวผัวบ่ต้องอดอาหารก็ได้ละวะแนนนี่ก็เลยเอาอาหารให้เพิ่นกินเนาะค่ะ <laughs> ต้องขอบคุณพี่เอนะคะ พี่เออ่าให้คะแนนมานะคะ ให้พาคำลายไปตัดไข่คำลายจะได้อยู่บ้าน จะได้ไม่แบบหนีเที่ยว <laughs> นะคะ ขอให้พี่เอและครอบครัวมีแต่ความสุขนะคะ พี่เอค่ะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเนาะค่ะ รวยเงินทองร่ำรวยความสุขนะคะร่ำรวยสุขภาพนะคะ ตลอดปีตลอดไปเลยนะคะ พี่เอจ้าเมตตาเจ๊คำแพงและลูกสมุนนะคะมึง <laughs> คลิปนี้เป็นคลิปขอกำลังใจนะคะวังหนึ่งนี่อ่อนจนว่าเดี๋ยวนี้เรียกคนเจ้าของแล้วส่วนคำแดงก็ไม่มาสนใจคำลายเลยคำแดงคำแดงไม่มาสนใจคำลายเลยครับงอนงอนเป็นนะไอ้คำลายครับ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  <laughs> คำลายเอ้ยคำลาย สายตา โอ้ มื้อเช้านี่สายตาไส้เลยเนาะค่ะ เอา เอา คืออะไร คือวิ่งผ่านกล้องนี่คืออะไร มาให้กำลังใจคำ คำแดงมาให้กำลังใจ <laughs> อ้าวผ่านไปผ่านมานะคะ คำแดงมาให้กำลังใจคำลายก่อนเร็ว คำแดง บ่ดอกค่ะ มาให้กำลังใจคำลายดอกค่ะ ว่าซั่นว่า คำแดง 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 คุยกันมื้อเช้านะคะ บอกว่าคำลาย เดี๋ยวคำลายไปหาหมอเสร็จแล้วค่อยกินนะ เถียงใหญ่เลยเนาะคะ <laughs> เถียงใหญ่เลย นี่ก็นะคะ เป็นคลิปขอกำลังใจจากแม่ๆนะคะ ส่งกำลังใจให้คำลายก่อนนะคะ ไปหาหมอด้วยนะคะ ก่อนไปตัดไข่ด้วยนะคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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  ฝากแม่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องยายคำแพง ช่องพังคำแพงชาแนลด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ยายคำแพง เจละอองดาวนะครับ และครอบครัวแมวเหมียวด้วยนะครับ <laughs> เสียงหยัง เหงาหงอย เหงาหงอย อันนี้บ่หงอยปานใด ว่ามื้อเช้านี่หงอยคักเลย แม่นบ่ <laughs> นั่นนี่อย่ามาเฮ็ดนั่นนี่ <laughs> นั่นนี่อย่ามาเฮ็ดข่อยได้นั่นนี่ นั่นนี่อย่ามาจับข่อย ถ้าบ่เอาอาหารให้ข่อยเจ้าบ่ต้องมาจับข่อยเลย <laughs> คำลายวะ แม่นบ่คำลาย แม่นบ่คำลาย โอ้ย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  จับนี่ มีผู้ใดเห็นเพิ่นก็มีแต่บอกว่า คันเฮ็ดหมันแล้วหล่อแท้ๆ หล่อแท้ๆเลยเดะเนี่ย เทิงอ้วนเทิงหล่อเลยเดะเนี่ย <laughs> คลิปนี้นะคะแม่ๆครับ <laughs> ขอกำลังใจให้คำลายด้วยนะครับ เสียงหมาอยู่พุ่นเพิ่นสิไปหาหมา อ่ะอ่ะอ้อนแม่ๆก่อน อ้อนแม่ๆก่อน ขอกำลังใจให้คำลายด้วยนะครับ ก่อนไปตัดไข่นะครับแม่ๆครับ <laughs> กดไลค์กดแชร์ให้คำลายด้วยนะคะ บ๊ายบายแม่ๆหน่อย บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยว คลิปนี้นะคะ ขอกำลังใจแม่ๆนะคะ ฝากแม่ๆให้กำลังใจคำลายด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตนะคะ ไปตัดไข่ให้แม่ๆได้เบิ่งนำนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ